สวัสดีค่ะ สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาติดตามรับฟังข่าวจากหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สี่ สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สี่ สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดเคลื่อนที่เร็วจำนวน สิบ นาย พร้อมรถยนต์บรรทุกขนาดเล็ก ทำการบรรจุเครื่องอุปโภคบริโภคของบริจาคจำนวน สองพัน ชุด ประกอบด้วยข้าวสาร อาหารแห้ง และเครื่องอุปโภคบริโภค พร้อมทั้งน้ำดื่มจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย แพ็ค ทั้งนี้เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอทุ่งยางแดง ได้มีสิ่งของอุปโภคบริโภคและของใช้ที่จำเป็นในการใช้ชีวิตต่อไป ณ หอประชุมอำเภอทุ่งยางแดง ตำบลตะโละแม่นา อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี
นี่คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงินที่ให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่จบข่าว สุรยาเจโซอ่าน